สำนักนายกรัฐมนตรี ประเทศไทย สำนักนายกรัฐมนตรี Office of the Prime Minister เป็นส่วนราชการของรัฐบาลไทย มีฐานะเป็นกระทรวง ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี รับผิดชอบการบริหารราชการทั่วไป เสนอแนะนโยบาย และการวางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความมั่นคง และราชการเกี่ยวกับการงบประมาณ ระบบราชการ การบริหารงานบุคคล กฎหมาย และการพัฒนากฎหมาย การติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการ การส่งเสริมการลงทุน การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การปฏิบัติภารกิจพิเศษ และราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนด หื้อเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรี หรือส่วนราชการตี้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี หรือตี้บ่ได้อยู่ภายในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงใดโดยเฉพาะ สำนักนายกรัฐมนตรี Office of the Prime Minister ตราราชสีห์คชสีห์ รักษารัฐธรรมนูญ เครื่องหมายราชการแห่งสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล ภาพรวมสำนัก ก่อตั้ง เก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เก้าสิบเอ็ด ปีก่อน สำนักก่อนหน้า กรมเลขาธิการของคณะกรรมการราษฎร สำนักคณะรัฐมนตรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ประเภทกระทรวง เขตอำนาจทั่วราชอาณาจักร สำนักงานใหญ่ ทำเนียบรัฐบาล ถนนพิษณุโลก แขวงดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ งบประมาณต่อปี เซาห้า เอ่อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาท พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรี จิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนัก ชูเกียรติ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนัก ฝ่ายบริหารสำนัก ยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดสำนัก ชื่นชีวัน ลิมธีรกุล รักษาการรองปลัดสำนัก นพพร บุญแก้ว รักษาการปลัด รักษาการรองปลัดสำนัก ต้นสังกัดสำนักรัฐบาลไทย ลูกสังกัดสำนัก ดูในบทความ เว็บไซต์ เว็บไซต์สำนักนายกรัฐมนตรี เชิงอรรถ นายกรัฐมนตรี บ่เป็นส่วนราชการตี้ฮ้องจื้ออย่างอื่น และมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง